ไทยอันดับพุ่งคว้า 3 เหรียญในวันเดียวเก็บเพิ่ม 1 ทอง 1 เงิน 1 ทองแดงเทนนิสสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองโอลิมปิก 2 สมัยซ้อน ก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่แฟนๆกีฬาชาวไทยน่าจะมีความสุขกันสุดๆเลยนะครับกับผลงานของนักกีฬาทีมชาติไทยของเราในการแข่งขันโอลิมปิก 2024 ที่สามารถคว้าเหรียญรางวัลมาเพิ่มได้ถึง 3 เหรียญภายในวันเดียวเริ่มจากผลงานขององค์ฟ้างธีรพงศ์ศิลาชัยนักยกน้ำหนักชายรุ่น 61 กิโลกรัมที่สามารถโชว์พลังการยกได้อย่างยอดเยี่ยมคว้าเหรียญเงินจากการแข่งขันครั้งนี้มาครองได้สำเร็จและหลังจากที่ฟ้างคว้าเหรียญเงินมาได้ไม่นานเหรียญต่อมาของไทยก็ตามมาติดๆซึ่งเหรียญที่ 2 ของวันก็มาจากกีฬายกน้ำหนักเช่นเคยกับผลงานอันยอดเยี่ยมของออยสุรจนาคำเบ้านักกีฬายกน้ำหนักหญิงของไทยที่ลงลุ้นเหรียญรางวัลโอลิมปิกสมัยแรกของเธอในรุ่น 49 กิโลกรัมกับการคว้าเหรียญทองแดงของการแข่งขันมาครองได้สำเร็จต่อกันที่อีกหนึ่งชนิดกีฬาที่เรียกได้ว่าเป็นความหวังของแฟนๆชาวไทยในการคว้าเหรียญรางวัลในโอลิมปิกครั้งนี้เลยก็ว่าได้กับกีฬาเทควันโดรุ่น 49 กิโลกรัมของเทนนิสพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจแชมป์เก่าเจ้าของเหรียญยอในการแข่งขันโอลิมปิกเกมเมื่อปี 2020 แล้วเทนนิสก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างต่อเนื่องจนสามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาครองได้อีกครั้งเป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกัน